วันนี้เราจะมาทำ ใส่หิน ให้กับโคนต้นไม้นะคะ วันนี้ เดี๋ยวน้องจะต้องสวยวันนี้น้องสวยแน่ ไปซื้อหินกับซื้อดินมาเรียบร้อยแล้ว เพราะว่าเดี๋ยวจะ เอามอนเทล่าลงกระถาง เจอกัน
ขั้นตอนแรกเราก็เริ่มแกะถุงก่อนเลย แกะถุงแล้วก็ค่อยๆนำหิน ใส่ลงไปในแปลง ทีนี้เราเมื่อยเราก็เลยไปเอาเก้าอี้มานั่งเว้ย ก็นั่งใส่ไป จริงๆแล้วมันจะง่ายกว่านี้นะ ถ้าเราแบบเทลงไปเลย นี่เราแบบค่อยๆมา หยิบใส่ทีละกำมือคือแบบอะไรวะเนี่ย แปลงนี้เท่านั้นแหละ พอแปลงต่อไปเรา ใส่หินเทเลย ด้วยความที่มันเป็น cactus ด้วยแหละ เราก็เลยไม่อยากจะทำ แล้วก็ค่อยๆใส่น้องบรรจงใส่ ไปเรื่อยๆ จนกว่าจะเต็มแปลงเนาะ โอเค หลังจากที่เราปูหินเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะออกมาประมาณนี้ น้องก็เรียงตัวกันอย่างสวยงาม หินที่เราซื้อมานี่ถุงละ 40 บาท เราซื้อมา 2 ถุงเนาะ สำหรับ 3 แปลง แล้วก็เราซื้อดินมาอีก ถุงละ 30 บาท สำหรับใส่ต้นมอนเทล่า แล้วก็ไปใส่โคนต้นไม้อื่นที่แบบทรุดลงไปแล้ว คือระหว่างนี้นะ ที่เราแบบกำลังพิจารณาความสวยงามของ แปลงหิน เราก็เพิ่งมารู้ความลับของการใส่หินเว้ย พอเราปูหินแล้วอะ ปกติแล้วตรงนี้ของเรานะแบบฝนตกหรือเรารดน้ำอะ มันจะ เลอะไปหมดเลยเนี่ย บริเวณพื้นเนี่ยจะเลอะหมดเลย แต่หลังจากที่เราปูหินเรียบร้อยแล้วก็คือ พื้นเราดีงามมาก ไม่มีการกระเด็นของหินดินอีกต่อไป ก็บ้านใครที่ทำแปลง ดอกไม้ติดกับพื้นกระเบื้องแบบบ้านเรา ก็ลองไปปูหินกันเผื่อจะช่วยกันได้เนาะ
โอเคก็เสร็จไปแล้วสำหรับการใส่หินที่สวนหน้าบ้านเนาะ เอ้ยคือคอนเทนต์ป่ะคอนเทนต์ได้ปะเนี่ยคอนเทนต์ได้ปะ ไม่รู้ ได้หรือไม่ได้ก็จะทำต่อ คือสวยว่ะ เออสวยเนาะสวยเนาะ รอดูคลิปหน้าแล้วกันว่าจะเป็นอะไรก็คลิปนี้